สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเราดูแลคนมากกว่าโรคถ้าเราดูแลโรคก็สนใจโรครักษาโรคแล้วก็กลับบ้าน เป็นโรคใหม่ก็มาใหม่แต่ว่าการที่ดูแลคนเนี่ยแหละคือทำให้เขาเห็นปัญหานี่คือทักษะที่สำคัญนะคนไม่เห็น มี keyword ที่น่าสนใจใช้คือพาให้คนกลับมารับรู้เท่าทันและสิ่งสำคัญคือยอมรับบางทีไม่ยอมรับว่านี่คือปัญหา แล้วก็ปรับสมดุลค่อยเกิดขึ้นรับรู้เท่าทันยอมรับปรับสมดุลนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาลองดูวันนี้นะว่าเราจะรับรู้เท่าทันแล้วก็ยอมรับได้ไหมก่อนที่จะปรับสมดุลกันนะครับ ได้ฟังหรือได้คุยเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เราได้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะครับที่ทำไมเป็นหมอไม่มาเลคเชอร์บรรยายหรือตัวส่วนตัวมันดูอาจจะดูง่ายนะแต่การสร้างการมีส่วนร่วมเนี่ยมันสำคัญที่ทำให้เกิดชุมชนหรือว่าเกิดทักษะใหม่ๆที่ทำให้เรากลับไปใช้ต่อได้นะครับ แต่จะค่อยๆเห็นไปทีละระหว่างทางเนาะ ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองฝึกง่ายๆนะครับโดยที่อยากจะชวนทุกคนลองมาเหมือนปลุกให้ตื่นนิดนึงครับเซนส์ของเราแล้วเราจะลองมาสัมผัสธาตุ ธรรมชาติแถวนี้พอมีบ้างนะครับแต่เวลาเราจะไม่พอก็ให้เราลองสัมผัสเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวจะลองดึงว่าธาตุที่เราสัมผัสได้จากตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีใครรู้สึกอะไรไหลผ่อนคอเหมือนมีน้ำ คอแห้งมีอีกไหมครับ หิวน้ำ หมอก็พูดเยอะครับต้องกินน้ำไปด้วยมีอีกไหมครับ พอหูอื้อ เดี๋ยวเราจะลองให้กลืนน้ำลายอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นการกลืนน้ำลายโดยที่ให้เราโฟกัส ที่หูของเรานะครับหูของเรา เฉพาะหูนะแต่กลืนน้ำลายสักรอบสองรอบก็ได้ครับ เหมือนหมอดูเนาะแต่จริงๆมันคือการดูธรรมชาติจับชีพจรไม่ใช่แค่ตรวจว่าเต้นกี่ครั้งแต่สามารถตรวจในเชิงละเอียดได้บ้างว่ามันคือธาตุไฟมากธาตุลมอั้นธาตุน้ำข้นเลือดเสียเป็นโรคต่างๆเนี่ยเราสามารถเซนได้แต่ใช้การฝึกฝนซึ่งมองว่าประมาณ2ชั่วโมงก็อาจจะลองฝึกเบื้องต้นได้นะครับ ดังนั้นอยากจะชวนทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนแล้ว หายใจเข้าลึก โอเค ลองอีกรอบนะครับ โอเค ต่อไปนะครับธาตุน้ำธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำเนี่ยในแบบเหมือนกับชี่กงเนี่ยเขาก็จะให้เรารู้สึกถึงความเหมือนกับเปิดกว้าง เชื่อมโยง ไหลลื่นนี่ครับแล้วก็โอบรับนะครับก็จะเป็นท่าประมาณนี้ครับ หายใจเข้าก่อนนะครับ เริ่มต้นที่กลับมาตรงนะครับหายใจเข้า อันนี้ ท่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแต่ว่าให้เราสัมผัสถึงความรู้สึกข้างในได้นะครับว่ามันเป็นความแบบอบเหมือนกับเราสัมผัสน้ำมีน้ำอบอุ้มอยู่เราแล้วก็ตัวเราข้างในก็รู้สึกถึงธาตุน้ำทุกคนมีทุกธาตุอยู่แล้วนะครับแค่เราดึงมาใช้นะครับ ต่อไปเป็นธาตุลมนะครับธาตุลมก็เป็นพลังของความพลิ้วไหวลื่นไหลแล้วก็มีความอิสระนะครับก็เป็นท่าประมาณนี้นะครับ ลองดูครับ ดินเนี่ยถ้าเราอยู่กับความเป็นดินจะรู้สึกมั่นคงหนักแน่น มีเพิ่มเติมไหมครับ อึดอัด ขยายความหน่อยดินมันอึดอัดยังไง
มัน
มันมีขอบมีกรอบ
ใช่มันมีขอบอีกกรอบ
ธาตุดินที่ชัดนะครับมีขอบเขตหรือมีกรอบเขตชัดเจนอันนี้ยกตัวอย่างการเชื่อของคนเช่นคนคนนั้นรู้สึกเขาดูมีขอบเขตเขาต่างคนที่ลมดูว่าพริ้วอะไรก็ได้ แต่นั้นไม่มีถูกหรือผิดนะคนที่มีขอบเขตชัดก็ดีแต่ทางการถ้ามากเกินไปก็อึดอัดดังนั้นความสมดุลเนี่ย ในที่นี้ย้ำนะครับว่าไม่ได้เรียนเพื่อตัดสินใครไม่ได้บอกว่าการมีธาตุดินดีกว่าธาตุลมนะครับแต่เราจะเรียนเพื่อให้รู้ธรรมชาติและเราเลือกใช้ ถ้ารู้เรื่องธาตุเจ้าเรือนมาแบบคำนวณตามเดือนเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุกำเนิดหมอที่ใช้เหมือนกันมาถึงเนี่ยตรวจภายในไม่กี่นาทีรู้เลยว่าธาตุอะไรแต่สิ่งสำคัญกว่าคือธาตุปัจจุบันที่เราเลือกใช้ทั้งทางร่างกายทางนิสัยและธาตุที่อยู่ในชีวิตของเราเช่นงานเราเป็นธาตุแบบนี้ครอบครัวเราธาตุนี้องค์กรเราธาตุนี้เราปรับธาตุได้ไหมนะครับนี่คือสิ่งที่จะใช้เนาะเพราะเรื่องธาตุเป็นสิ่งที่อยู่ในทุกๆอย่างของชีวิตเรา เห็นเนี่ยหนึ่งธาตุดังนั้นเนี่ยเราจะให้เพื่อนในแต่ละธาตุช่วยแชร์นิดนึงครับ ด้วยความที่เราก็มีธาตุที่หลากหลายนะครับโดยที่ตอนนี้อยากจะให้โฟกัสถึงจุดที่อาจจะมีปัญหาหรือไม่สมดุลก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมสมดุลให้กับพวกเรากันเอง เพราะฉะนั้นนะครับจะให้แต่ละธาตุช่วยแชร์หน่อยครับว่า ความเป็นธาตุของเราที่เด่นๆเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพเรายังไงหรือส่งผลต่อชีวิตเรายังไงนะครับ คำว่าหน้าที่เนี่ยซึ่งธาตุดินมีค่อนข้างสูงนะกับการที่เซตความเป็นหน้าที่หรือระบบระเบียบเนี่ยแต่ก็อาจจะอย่างที่บอกเนาะพอมันมากเกินไปก็ทำให้เราไม่สมดุลได้อันนั้นคือเหมือนกับเครื่องมันดับอะซึ่งอันนั้นก็ไม่ healthy นะครับระยะยาวก็ทำให้พังเลยทั้งกายแล้วก็บางทีนอนไปฝันอะไรอีกครับหลับไม่ดีหรอกครับนะครับก็อันนี้นะครับฝากไว้นะครับกับอีกงานนึงที่พูดเรื่อง ความมุ่งมั่นหรือความเครียดคือพบว่าจริงๆแล้วไฟแบบนี้ครับมันมีประโยชน์แต่ถ้ามันมากเกินไปมันจะกลายเป็นโทษแทนมันคล้ายๆ burnout เนาะอันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเป็นได้เนาะไม่ใช่แค่ว่าคนที่มีไฟเด่นบางภาวะที่มันเร่งรีบเช่น deadline เร่งรัดหรือแข่งขันหรือโลกปัจจุบันที่ทำไมถึงธาตุไฟกำเริบเยอะเพราะว่าวิถีชีวิตมันทำให้เราต้องแบบเร่งเกินไปนะครับ ก็คือว่าให้เรามองนะครับว่าอันนี้คือหลักการง่ายๆแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้มาหาหมอส่วนบุคคลนะก็เลยจะให้ลองให้เลือกด้วยตัวเอง ตรวจชีพจรดูท่าตรวจร่างกายสัมภาษณ์เนี่ยรู้ปัญหาแล้วเราก็รักษาไปจ่ายยาสมุนไพรตั้งยาตรงธาตุเลยเขาเรียกตั้งยาตำรับเนาะกดจุดแบบตอบโจทย์มากกลับไปอาจจะหายแต่ว่าเดี๋ยววนมาใหม่เพราะว่าเจ้าตัวไม่เห็นปัญหา สิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเราดูแลคนมากกว่าโรคถ้าเราดูแลโรคก็สนใจโรครักษาโรคแล้วก็กลับบ้าน เป็นโรคใหม่ก็มาใหม่แต่ว่าการที่ดูแลคนเนี่ยแหละคือทำให้เขาเห็นปัญหานี่คือทักษะที่สำคัญเนาะคนไม่เห็น มันมี keyword ที่น่าสนใจคือพาให้คนกลับมารับรู้เท่าทันและสิ่งสำคัญคือยอมรับบางทีไม่ยอมรับว่านี่คือปัญหา แล้วก็ปรับสมดุลค่อยเกิดขึ้นรับรู้เท่าทันยอมรับปรับสมดุลนะครับก็